ด้วยรักและผูกพัน นายคงศักดิ์พลภูเมือง ปลัดเทศบาลตำบลเมืองสวง ประวัติส่วนตัว นายคงศักดิ์พลภูเมือง ตำแหน่ง ปลัดเทศบาล เทศบาลตำบลเมืองสวง เกิดวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นบุตรของนายบุญเลิศ พลภูเมือง และนางสุบิน พลภูเมือง ภูมิลำเนาเดิม อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลศรีโคตร อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ย้ายจากเทศบาลตำบลกลาง จังหวัดร้อยเอ็ด มาดำรงตำแหน่ง ปลัดเทศบาลตำบลเมืองสวง ประวัติครอบครัว สมรสกับนางอารี พลภูเมือง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ เทศบาลตำบลเมืองสวง มีบุตรหนึ่งคน คือ นางสาวภัคโสภิต พลภูเมือง จบการศึกษา ปริญญาตรี รัฐศาสตร์ การทูตภาคอินเตอร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนบ้านดงเมืองจอก อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด จบชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนบ้านอีโคตร อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด จบชั้นมศห้า จากโรงเรียนจตุรพักตรพิมาน อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด จบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง จบปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต พัฒนาสังคม จากนิด้า สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้
ด้วยรักและผูกพัน นายประยุทธ์ ตรีทศ ผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลตำบลเมืองสวง ประวัติส่วนตัว นายประยุทธ์ ตรีทศ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นบุตรของนายไสและนางหนู ตรีทศ ภูมิลำเนาเดิมอยู่บ้านเลขที่ หนึ่ง หมู่ แปด ตำบลรอบเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้โอนย้ายจากกระทรวงศึกษาธิการ มายังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ประวัติครอบครัว สมรสกับนางทิพวรรณ ตรีทศ อาชีพ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลเมืองสวง มีบุตรด้วยกันสองคน คือ หนึ่ง นายธนาวิทย์ ตรีทศ จบการศึกษา ปริญญาตรี สาขา การจัดการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว สอง นายกิติพัฒน์ ตรีทศ ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับชั้นปีที่ สี่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนบ้านเปลือยใหญ่ จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับชั้น มศห้า จากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงเอกดนตรีศึกษาจากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิตประถมศึกษาจากสถาบันราชภัฏร้อยเอ็ด และจบการศึกษาระดับปริญญาโทบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสรร ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัย
เธอยังจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า วันที่เราร้องเพลงด้วยกัน เธอยังจำเพลงเพลงนั้นได้หรือไม่ เพลงที่ผูกใจเราไว้ แต่วันเวลา อาจทำให้เราเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ ฉันยังจำวันเหล่านั้นได้ดี จำเพลงที่เราร้องด้วยกัน ไม่ว่าเดือนปีกี่หนาวพัดผ่านฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่บางเวลา อาจมีที่เราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใด ให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราว ทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ ฉันอยู่ข้างๆเสมอ